สวัสดีครับ เขียวใบท่อมนะครับ วันนี้มาฝากข้อคิดนิดหนึ่งนะครับ สมาชิกหลายท่านนะครับ จะซื้อของไม่มั่นใจนะครับ อยากได้บริการเก็บปลายทางนะครับ คิดว่า กลัวจะโดนโกงนะครับ เก็บปลายทางก็น่าจะช่วยได้นะครับ คิดว่า เก็บปลายทางแล้วนะครับ ก็ ยังไงก็ได้รับของแน่นอน นะ ก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับ เรื่องเก็บปลายทางเนี่ยสำหรับเพจเราเนี่ยนะครับ ก็มีบริการนะครับ ก็คือสมาชิกบางท่านเนี่ยไม่สะดวกที่จะโอนนะครับ บ้านอยู่กองอยู่ไกลอะไรต่างๆนานา นะหรือว่าวันที่สั่งยังไม่มีเงินนะครับ แต่ท่านเก็บปลายทางนะฮะท่านไม่สามารถจะเปิด ดูของก่อนได้นะครับเนี่ย นะครับ อันนี้หนัก 1,300 เท่าไหร่ 1,386 กรัมนะครับ วางไว้นี่นะครับ อันนี้ หนัก 930 กรัมนะครับ เมื่อท่านสั่งของไปแล้วนะครับ ของส่งไปถึงมือท่านเนี่ยทั้งสองกล่อง นะทั้งสองกล่องเนี่ยนะครับ ไปถึงมือท่านละ นะกล่องนี้หนัก 1,300 กล่องนี้หนัก900 กรัม ยังไงท่านก็ ต้องจ่ายเงินให้กับคนส่งนะครับ และท่านรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าสองกล่องนี้อันไหนจะมีของ นะ อันไหนจะมีของจริงนะครับสองกล่องเนี้ยกล่องหนึ่งมีของกล่องหนึ่งไม่มีของ นะท่านรู้ได้ยังไง นะครับ เมื่อท่านต้องจ่ายเงินให้กับคนส่งยังไงท่านก็ต้องจ่ายนะครับเพราะไม่ให้เปิดดู นะครับ ถ้าท่านเปิดดู มีหลักฐานอะไรมา เป็นประกันได้ว่าท่านไม่ได้เปลี่ยนของนะครับ เพราะคนส่งมันไม่ให้เปิดดูก่อนอยู่แล้วนะครับ เจ้าที่คนส่งเขาไม่ให้เปิดอยู่แล้วนะครับ เรามาเปิดดูนะครับกล่องนี้ นะ มีแค่ลูกเหล็กธรรมดา นะใส่เข้าไปนะครับ ให้น้ำหนักมันหนักนะครับ ส่วนกล่องนี้ มีหน้าไม้ F1 นะครับ ตัวที่บอกว่าราคา 1,900 เนี่ย ถ้าเก็บปลายทางนะครับ ท่านรู้ได้ยังไงว่ากล่องไหนคือกล่องไหนนะครับ ว่ากล่องไหน คือสินค้า ที่ท่านสั่งนะครับ ไปอย่างนี้นะครับ ท่านก็ต้องจ่ายเงินอยู่แล้วนะครับ ท่านจ่ายเงิน เปิดมาเจอแบบนี้ ท่านทำไง นะครับ กว่าท่านจะไปอายัดนะครับ เงินที่ท่านจ่ายนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ และผู้ขายก็อาจจะแจ้งว่าเขาส่งสินค้าผิด เพราะว่า มีลูกค้าเยอะนะครับ อาจจะสลับ เจ้าสลับอะไรกันไป มันก็อ้างได้หมด นะครับ นะครับ อาจจะใส่อิฐมาสักก้อนหนึ่งนะครับ หรือใส่อะไรมา ก็สุดแล้วแต่นะ อันเนี้ยฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับท่านที่บอกว่าเก็บปลายทางกันโกงได้นะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ ว่ามันกันได้จริงหรือเปล่านะครับ ท่านจะป้องกันการโกงนะครับ อยากจะไม่ให้โดนโกงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ท่านซื้อจากร้านนะครับ ที่มีตัวตนชัดเจนแน่นอนนะครับ มีเพจนะครับ มีผู้ติดตามนะครับ มีการขายของมีประวัติการขายยาวนานนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งเปิดเพจมาเมื่อวานวันซืนนะครับ เดือนที่แล้ว ปีที่แล้วนะครับ บางเพจเขาเปิดมาเป็น10 ปีนะครับ เปิดตั้งแต่ ลูกค้าเนี่ยยังไม่รู้จักคำว่า Facebook ซะด้วยซ้ำนะครับ บางเพจนะครับ ขายมาตั้งแต่ พวกลูกค้ายังใส่เป็นเพิร์ดกันอยู่เลยนะครับ ขายของกันมาเป็น 20-30 ปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรวจสอบนะครับ เช็คเครดิตดูเพจให้ดีๆนะครับ ดูเพจดูร้านก่อนสั่งซื้อ ถึงจะป้องกันนะครับ ความผิดพลาดนะครับ ป้องกันการโดนโกงได้นะครับ การเก็บปลายทางไม่ได้ช่วยอะไรท่านได้เลยนะครับ ช่วยให้ ท่านลำบากมากยิ่งขึ้นนะ ก็ ฝากเอาไว้ให้คิดนะครับ จากเขียวใบท่อมนะครับ สวัสดีครับ